สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ครับกลับมาเจอกับเวกครับในวิชาพลศึกษานะครับวันนี้ครับอยู่ในเรื่องของกีฬาฟุตซอลนะครับซึ่งจะอยู่ในทักษะการแปบอลนั่นเองครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะทำยังไงนะลูกนะและในวันนี้ครับจะมีการสั่งงานด้วยนะครับรวมถึงการแอดไลน์กลุ่มห้องนะครับหกทับหนึ่ง หกทับสอง หกทับสามนะครับในคลิปนี้นะครับให้นักเรียนติดตามดูให้ดีนะครับว่าจะสั่งงานช่วงไหนและแอดไลน์กลุ่มตอนไหนด้วยนะครับ แต่ก่อนเรียนครับเราไป warm up ร่างกายกันก่อนเลยครับไปเลยกันเลย
Now I wanna do it up so bad, party it up so bad, spend it up so bad, so the whole world knows my love for you is so bad, my heart is so bad, my love is so bad for you, for you. Now with a girl like you, nothing you can do but give the whole world to her twenty-four seven. When she looking so sweet, that kind of body, you don't.
สำหรับทักษะกีฬาฟุตซอลนะลูกนะอ่ะอันแรกเลยอันดับแรกเลยครับหนึ่งเลยครับคือการแปบอลอ้าววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการแปบอลนั่นเองครับว่าแปบอลเป็นยังไงการรับบอลยังไงเรามาดูกันเลยครับอ่ะอย่างแรกครับการวางเท้าครับอ่าให้นักเรียนเนี่ยเห็นไหมดูตามรูปไหมครับเว้นเนี่ยจะวางเท้าเท้าหนึ่งคือเท้าซ้ายใช่ไหมครับเท้าที่ที่ไม่ถนัดวางให้มั่นนะครับเก่งข้อเท้าขวาด้วยเวลาเข้าไปเตะแปบอลนะครับโดยให้บอลเนี่ยครับสัมผัสตรงกลางเท้านั่นเองครับคือกลางรองเท้าของเรานะครับคือข้างเท้าด้านในนั่นเองนะครับตามรูปนักเรียนดูเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นวิดีโอสาธิตเห็นไหมครับอ่าการสาธิตการเข้ามาแปบอลนะครับโดยครูเอ็กซ์เนี่ยครับเห็นไหมครับครูเอ็กซ์เนี่ยจะเอาข้างเท้าที่ไม่ถนัดยืนให้มั่นก่อนเลยนะครับและข้างเท้าอีกข้างหนึ่งค่อยๆวิ่งมานะครับกระแทกเข้าที่บอลโดยการเกร็งข้อเท้าด้วยนะครับเกร็งข้อเท้าแล้วให้ลูกบอลเห็นไหมครับสัมผัสกับตรงกลางของรองเท้าคือข้างเท้าด้านในนั่นเองนะครับกระแทกบอลเข้าไปนะครับแล้วบอลก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านั่นเองนะครับดูตามคลิปวิดีโอการสาธิตเลยนะลูกนะเห็นไหมครับ อ่ะครับคราวนี้ครับมาดูการฝึกเองที่บ้านครับคือฝึกกับกำแพงนั่นเองครับคือแปบอลอัดกำแพงนั่นเองนะครับคือหนึ่งเลยครับท่าทางการยืนต้องเตรียมพร้อมนะครับนะเสร็จแล้วครับเวลาแปบอลอัดกำแพงบอลเด้งกลับมาหาเราให้เรานะครับทำให้บอลหยุดนิ่งก่อนโดยการจับบอลนะครับโดยการใช้เท้าจับบอลนะครับเสร็จแล้วก็แปอัดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับในการจับบอลเนี่ยครับใช้เท้าจับนะครับและการกระแทกบอลให้โดนข้างเท้าด้านในและเกร็งข้อเท้าด้วยฝึกให้ชำนาญอย่างนี้ก่อนนะครับผม คราวนี้ครับมาถึงการสั่งงานนั่นเองครับอ่ะสั่งงานยังไง นี่ครับให้นักเรียนนะครับไปหาดูกฎกติกานะครับไปศึกษากฎกติกาการเล่นกีฬาฟุตซอลแล้วก็วิธีการเล่นด้วยนะครับโดยให้เขียนใส่ในนี้ครับอ่าเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นตีกรอบให้สวยงามให้สรุปนะครับสรุปกฎกติกานะครับแล้วก็วิธีการเล่นนั่นหนูพวกหนูจะทำเป็น mind mapping ขึ้นมาก็ได้ข้างบนเป็นกติกาวิธีกติกาการเล่นข้างล่างเป็นวิธีการเล่นนะครับก็ได้นะครับแล้วแต่ใครเลยแล้วแต่เลยว่าไม่มีรูปแบบเลยเพื่อให้อิสระในการความคิดเลยว่าจะทำในรูปแบบไหนแต่เนื้อหาต้องมีคือกฎกติกานะครับของกีฬาฟุตซอลแล้วก็วิธีการเล่นกีฬาฟุตซอลด้วยนะครับสองอย่างที่ต้องมีในกระดาษ เอ สี่ แผ่นนี้นะครับและตกแต่งให้สวยงามด้วยวาดรูปก็ได้นะครับไม่ผิดเลยแต่ที่สำคัญเขียนชื่อครับเขียนชื่อและเลขที่ไว้ด้านบนนะครับให้ชัดเจนด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาถ่ายรูปอะครับถ่ายรูปงานของเราเนี่ยครับต้องงานของเราจะต้องถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปแล้วส่งเข้าไปที่ไลน์กลุ่มของห้องหกทับหนึ่งใครอยู่หกทับหนึ่งก็ส่งห้องหกทับหนึ่งใครอยู่หกทับสองก็ส่งห้องหกทับสองใครอยู่หกทับสามก็ส่งห้องหกทับสามนะครับโดยเควกจะสร้างไลน์กลุ่มขึ้นมาของวิชาพละนั่นเองนะครับของแต่ละห้องพวกหนูก็เข้าไปส่งในนั้นถ่ายรูปแล้วก็ส่งในนั้นเลยนะครับจะให้พ่อแม่ถ่ายให้แล้วก็ส่งมาก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับสแกนสแกน คิว อาร์ code นะครับเดี๋ยวเควกจะทิ้ง คิว อาร์ code ส่งแต่ละห้องไว้ให้แล้วก็ถ่ายรูปส่งมานะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับงาน ข้อมูลที่ต้องมีในงานคือกฎกติกานะครับกฎกติกาข้างล่างคือวิธีการเล่นของกีฬาฟุตซอลออกแบบตกแต่งให้สวยงามนะครับอ่าพอได้ไหมครับอ่าแล้วทำเสร็จก็ส่งมาที่ในไลน์กลุ่มของเราที่เควกจะสร้างขึ้นให้นั่นเองนะครับอ่าสำหรับวันนี้ครับเควกต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับเดี๋ยวทิ้งไลน์กลุ่มไว้ข้างล่างข้างๆนะอย่าลืมดูนะครับบ๊ายบาย